ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ก็ระยะประมาณห้าสิบเมตรก็พิจารณาเอานะครับส่วนเรื่องเสียงตู้เบสสิงเทอร์โบอ่าสูตรใหม่ของ N.F Audio Thailand นะครับก็ฟังเสียงเบิ่งได้นะครับ
That or will you fucking fight back?
ครับกราบสวัสดีครับผมช่างยิว N.F Audio Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาส่งงานนะครับส่งชุดเครื่องเสียงสองคูณสองนะครับอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับกาเซตนี้จะมี power amp นะครับ สองพัน หนึ่งแท่นนะครับพอร์ตสองทางหนึ่งเครื่อง อี คิว สองชั้นหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็ปลั๊กโหลดแล้วก็มีซีมิกซี่ channel นะครับอ่ามีก็มีเอฟเฟกต์มีบลูทูธครบนะครับกาตู้เป็นสองคูณสองครับ เป็นตู้เบสสิงเทอร์โบครับของ N.F Audio นะครับ ดอกข้างในจะเป็นดอกหกร้อยนะครับถ้ำดอกถ้ำนะครับ สีโค้งอ่าดากสีเหลืองนะครับพันสองร้อยวัตต์นะครับ ดอกกลางจะเป็นของโปรพัทนะครับแปดร้อยวัตต์เสียงแหลมกับอบอ้อมแปดศูนย์หนึ่งนะครับกะนำมาเบิ่งข้างหลัง อ่าข้างหลังจะประมาณนี้ครับเป็นหัวสเปกคอนนะครับ สายลำโพงเนาะ มาเบิ่งสายลำโพง สายลำโพงนะครับ ผมจะให้เป็นของอ่า พี เอ นะครับ เป็นสายลำโพงของกลางแจ้งเฮาโดยตรงนะครับ อ่า สายกับสองคูณหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับก็เส้นใหญ่พอสมควรนะครับ เป็นสายของอ่า พี เอ นะครับ เป็นสายลำโพงแท้นะครับ ให้สิบเมตรนะครับสองเส้นสายพ่วง เมตรหนึ่งสองเส้นนะครับกามาฟังเสียงเลยครับบัดนี้
พนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพงใดที่ไปคนห่วงทางเฮ้ยน้องพนางเจ้าสิย่างไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอน สั่งบอกว่า ที่นี่แก้มพนักที่นี่แก้มเจ้าเมียหรือยังผู้ซ้อนมองพนางทุกวันมองมนอยากมาไปตกคนเก่าละคันเป็นบุญพันลาตามมาที่ประสบหลังสองเอาให้อายและได้นอนหอมเจ้าคำลาสิว่าจังใดละจังว่าใจของอายหาพี่สายยังขาดอยู่มองพนังเจ้าก็คงรับรู้พันบุญอยู่ละเป็นสุขหลังสิพานางไปกินชาบูใส่เสื้อคุณไปเดินเซเว่นโปรดจงเห็นแววตาของอายผู้ใดก็ได้ละสุขหลังผู้เน่เพราะบ่ไหวต้องตายแน่แน่คันเขาบ่เลละต้องตายแน่นอนคันเขาบ่เล ต้องตายแน่นอน ขอบพระคุณแม่เฒ่าครับที่ให้กำลังแรงใจ แม่เฒ่าปอย โอ้ยน้องพนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพง ใจมีไปคนทวงทางไว้น้องมานางเจ้าสิยางไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอนสักละ
ครับพี่
ไว้น้องมานางเจ้าสิยางไปใส่โอ้ยน้อง มีไปคนดวงทางโอ้ยน้องมานางเจ้าสิยางไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอน สักละ เมียป๋าเมียป๋า นี่ผลงานเพลงจากพี่น้องทางสปปลาวครับ
อันนี้เป็น เป็นเป็นตู้เบสนะครับตู้เบสสิงเทอร์โบตัวใหม่ของ เอ็น เอฟ นะครับฟังเสียงเลยครับร้อยไกลแน่นอน เล่นสดก็ได้ครับสบายเลย ไอ้ถามพี่เพื่อนนู่นน่ะ เป็นไหนพี่
เยี่ยมเลยครับ ดังครับดังครับ
<laughs> ฝากสีฝากชมเลยด้วยพี่เด้อ
ครับ
ไปไปเครื่อง
ท่านปลัดยโสอยู่ใส่แล้วท่านปลัดเนาะ มาฝากรถเนี่ยเด้อ
เออพี่มาลองเล่นเมืองก่อนก็ได้ครับ ถ้าถ้าสงสัยตัวใดก็ถามผม
ได้แล้วครับพี่เจ
อันนั้น
ป๋าเมียไอ้กับป๋าบ่ได้
เข้าใจไปแล้วครับเพราะว่ามัน
ป๋าเมียไอ้กับป๋าบ่ได้
นะที่บางแค่นี้ของมันหมด
แม่สมัยน้องนั้นดีกันสองอยากให้เจ้าสองคนเป็นน้อง
บลูทูธตัวนี้หันจะหันจะบ่ไกลบ่ไกลไปไหนเด้อพี่เด้อมันสิได้ระดับหนึงครับ
อยากให้เจ้าเพื่อน้องคงสิสมปองใจ
จะให้ก็เฮาเสียบสายอยู่เนาะบางเทื่อเนาะเพราะว่ามัน
ละยามาซานมาสิว่าไอ้บ่ดีกินมีเมียสองบ่ได้หลายใจหลาย
เสียบสายพวกนี้ว่าคนมาเปลี่ยนเพลงเฮามัน ตีสายเฮา ไม่ไหว
ใจ พอ บอก มองแล้วใช่ เปิดเธอเลยหัวใจละเมอเธอไม่เพียงมองมันหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องเป็นน้องใจ ละลาย มักผู้บ่าวเฒ่าเนี่ยนะ ผู้บ่าวรุ่นนี้เงินเดือน บ่ได้ยอมบอกจากใจ ว่ามักไอ้ไหลและถึงใจแต่เจ้า หลงคารม ถูกแล้วเต็มเป่าแพ้ทางเบาเท่าโอ้ยมักเจ้า ดูเซ็กซี่ ให้สายตายามไอ้ จาช่างวอนใจดี ยามโยกย้ายจึงเย้ายวนเยแพ้ทางทุกที ที่เจอควัน ใจ แก้มใสๆอยากเข้าไปตุ้นแนมมองมองโน้นโน้นแล้วอดบ่ไหวอยากใกล้อีกนิด แน่ชิดเนื้อใน หากไม่มีใคร ในใจขอ จอ มองแล้วเชิญ เบอร์เธอละหัวใจละเมอเธอไม่เมียงมองมาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้รอจนนอกใจละยา มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรอง
ครับ อันนี้ อันนี้ระยะประมาณ
เล่นเชิงให้รอจนนอกใจละยา
ห้าสิบเมตรนะครับ ก็ระยะประมาณห้าสิบเมตรก็พิจารณาเอานะครับ ส่วนเรื่องเสียงตู้เบสสิงเทอร์โบอ่าสูตรใหม่ของ N.F Audio Thailand นะครับก็ฟังเสียงเบิ่งได้นะครับ
คือคำเขาว่านั่นละถึงเธอจะเป็นสาวมือสองแต่เธอก็น่าลองสำหรับมือใหม่แม่ห้างมหาเสน่ห์ครับ
พูดอ่ะพูดอ่ะ เปล่าเด้อคนมันสิห้ามคนนะเนี่ยเปล่าลูก
ลืมใจจังเจอแม่ห่างตั้งเต็มตาน้องนั้นนาอายุเอาไว้เป็นสาวสองหน้าตาท่าทางประเทศแถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องก็ได้กัน
สำหรับเสียงก็ได้ฟังกันแล้วนะครับสำหรับเซตนี้ส่วนราคา เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหลังนะครับ ผมก็จำบ่ได้เนาะราคา เดี๋ยวผมไล่แล้วก็พิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะส่วนราคาท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หก สี่ หนึ่ง แปด สาม ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับบ่ซื้อบ่ว่านะครับขอแค่โทรเข้ามาอ่าปรึกษากันได้นะครับ สอบถามกันได้นะครับ จะซื้อ อ่าช่วงสงกรานต์ปีใหม่จังซี่ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก็ตอนนี้ก็ล่าสุดผมอยู่จันทบุรีนะครับ จังหวัดจันทบุรีมื้อนี้มีโอกาสได้มารับใช้เพิ่นนะครับได้มาส่งงานชุดสองคูณสองนะครับ ระบบเสียงของ N.F Audio Thailand นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้ขอตัวลานะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ช่อง N.F Audio Thailand นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Take that. Or will you fucking fight back?